ชีมาแล้วนะว่าชีป๊อกชีจะป๊อกแล้วค่ะ ชีจะมีเวลาให้ทุกคนประมาณ15นาทีและชีป๊อกเลย เพราะว่าพรุ่งนี้โฟกัสอยู่กับการซ้อม พรุ่งนี้คือซ้อม only ซ้อมอย่างเดียว ซ้อมให้ สุดๆกันไปเลย ตอบคำถามถูกต้องที่สุดไปขอบคุณค่ะ ถอดผมก่อน ลงชุดในจีเดี๋ยวลงนะคิดหน้างานเจ็บคอเหรอขอบคุณค่ะ ปากเป็นไง ม่วง ปากม่วงอ่ะทุกคนเห็นปะ ปากมันม่วงอ่ะ แต่มันก็จะดีขึ้นนะคะ ชีแสดงว่าชีกัดแรงมาก ความพยายามของหนูมันประจักษ์แล้วไว้ขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงแล้วพรุ่งนี้แม่ สัก8 โมงเจอกัน8 โมงเลยเหรอ7:30ก็ได้ไหมเกิดแบบ เกือบแบบ เกือบ8 โมงอะ พรุ่งนี้ไม่มีอะไรมากแม่ ปักตะกร้าด้วยลูกอะครับผม ครับผม วันนี้ซึ้งมากน้ำตาไหลเลยค่ะจริงเหรอ วิ ตื่นพรุ่งนี้ตื่น7 โมงนะพรุ่งนี้อย่าคาดหวังลุกได้ไหม ปากม่วงอะ ปากมันม่วงว่าลูกสาวไปกัดโดนมันอะ อุ้ยขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ อาการหนักมาก วันนี้ตื่นมาปากเบี้ยว ไม่อยากเล่าให้ใครฟังเพราะกลัวทุกคนจะแบบว่าตื่นตระหนก ก็เลยแบบว่าภาวนาว่าชีต้องหายนะ และชีก็ยุบลง ซึ่ง ดูจากตอนที่พูดก็คือว่าไม่เห็น ถือว่าโอเค สวยมากวันนี้ขอบคุณค่ะ ปักตะกร้าก่อนดีกว่า ปักน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียก68 บาทเท่านั้น อุ้ยขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ ทายายังเนี่ยเดี๋ยวแปรงฟันเสร็จเดี๋ยวทายา เดี๋ยวก็หายใช่กินน้ำเยอะๆวันนี้ภูมิใจมากๆไว้ขอบคุณนะคะพี่อาติอวยฉ่ำเหรอไว้ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกินยาแก้อักเสบใช่เดี๋ยวกินยาแก้อักเสบ มีนาหายไวๆนะขอบคุณนะคะ งงมากชีเป็นอะไรไม่เป็นชีกัดปากตัวเองชีเป็นอะไร ชีไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะชีโอเคทุกอย่างแล้วนะสุขภาพชีก็ดีแต่ว่าชีหาเรื่องกัดปากตัวเองเพื่อ ชีรีบกินข้าวเกินทำไมเก่ง ชีรีบกินข้าวเกินทำไมเก่งจัง กินข้าวจะไปให้ทันจะทำทุกอย่างให้ได้เข้าใจปะชีจะไลฟ์ชีก็จะไลฟ์ข้าวชีก็ต้องกินชีก็จะไปซ้อมให้ตรงเวลาด้วยคือชีจะเอาทุกอย่าง ชีก็เลยนู่นกัดปากตัวเองไปเลยค่ะ บอกชีพักบ้างเนาะ กัดอะไรขนาดนั้นคือมัน 2-3 รอบ มันรีบรีบรีบเคี้ยวแล้วมันก็กัดหนึ่งอ่ะเจ็บแล้ว มัน 2-3 รอบ2แบบไม่ไหวแล้วนะก็พยายามเคี้ยวธรรมดา3จบ เน็ตชีขิดเหรอจริงเปล่า ภูมิใจในตัวหนูมา7 เดือนแล้วนะ ขอบคุณพี่โอเล่ค่ะ จะภูมิใจตลอดไปขอบคุณนะคะ ชุดประจำชาติคนกดไลค์เยอะเหรอไว้ชีต้องโดนสิ ขอบคุณนะคะ ลูกสาวรีบกินเกินใช่ ลูกสาวกลัวไม่ทันเวลาไงแม่ เป็นบทเรียนนะคะ แกะออกอีกไหมผม เราจะได้ร่วมชมการแกะผมไปด้วยกันนะคะทุกคน ว่ามันแกะออกไหม แม่รอทุบ bestseller แตกๆ เอาจริงนะแม่นานรอดูอยู่นะ คงเจ็บปากน่าดูเจ็บมาก เจ็บจนม่วงอ่ะ จนมันม่วงออกมาตรงข้างนอกตรงนี้แล้วอ่ะ ชีม่วงเลย พี่สปามถามไม่ได้โดนต่อยใช่ไหม พี่สปามบอกเหมือนคนโดนต่อย นี่ฉันโดนต่อยหรือเปล่าวะ จะหายทันไหมเดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ วันสองวันนี้เดี๋ยวก็หายแล้ว พี่สปามชีทำผมดีเกินนะคะ คนจริงต้องทายาด้วยใช่ต้องทายาด้วยต่อยตัวเองเหรอ เอาละ ชีเอาไม่ออกละ ลุ้นแกะผม <laughs> ขอแกะก่อน จะแกะได้ไหม ชอบเวลารวบผมมากไว้ขอบคุณนะคะ กิบเขียนก่อน อย่าได้ถามค่ะทุกคนค่ะ นี่คือเคล็ดลับผมสวยนะคะ ใครไปฟังเพลงพี่ออฟหรือยัง ไปฟังเพลงพี่ออฟก่อนเร็ว วันนี้สวยที่สุดใน3โลกเลยว้ายขอบคุณค่ะ ตอนตอบคำถามตื่นเต้นไหม ก็ไม่นะ ตื่นเต้นคำถาม แต่พอรู้คำถามแล้วก็ไม่ตื่นเต้น เพราะว่า แค่อยากรู้บอสจะถามอะไร ตอนแรกคิดว่าบอสจะถามว่า คุณคิดว่าภาษีทรัมป์ที่ลดลงมา 19% นั้น คุณมีส่วนร่วมในการพัฒนาทำให้ภาษีของมันลดลงและประเทศของเราดีขึ้นยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัว นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัว ว่าบอสจะถามอันนี้ คุณคิดว่า Entertainment Complex มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร หากคุณต้องเลือก คุณจะเลือกมีหรือไม่มี นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัว เข้าใจปะ ค่ะ แต่ว่าคำถามเป็น universe มาก คือเวลาเราเก่งคำตอบอะ คำถาม เราเก่งคำถามอะ เกือบเลเวล ไม่คือเวลาเราเก่งคำถามเราจะมักจะเก่งคำถามที่ยากๆอย่างเช่น มันมีตอนนี้มันมีดิจิเพย์ ออกมาก็คือว่าให้ชาวต่างชาติเนี่ยที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยแลกเงิน ที่เป็น currency ของแบบพวก Bitcoin อะไรต่างๆเนี่ยให้แลกมาเป็นบาทได้ เราหาความรู้ใหญ่เลย DigiPay คืออะไร DigiPay คืออะไรทำไมต้องมีแล้วไปทำอะไรอะไรแบบเนี้ย กลัวว่าจะถาม คุณคิดว่า DigiPay ในปัจจุบันส่งผลอย่างไรต่อประเทศไทยและคุณจะมีส่วนร่วมทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไร เข้าใจปะ ชาติเราไม่รองรับไม่แต่ว่าที่ไทยกำลังจะเปิดนะคะที่ไทยกำลังจะเปิด DigiPay ชีเก่งเยอะเกิน ชีเก่งหมดอะ บอสกำลังรับชมบอสไม่ต้องถามหนูอย่างนี้นะคะหนู เก่งเกินค่ะเก่งเหมือนเก่งเกินไปค่ะ เปิดเพลงพี่อ้อมหน่อยเปิดเพลงพี่อ้อมหน่อย ตอนนี้ชีเก่งแขนถูกต้อง ต้องมงนะขอบคุณค่ะ ลูกสาวเด้งมากเลย แกะผมเสร็จตี 3พอดีก็นั่นแหละพี่สปามทำผมดีเกินไปนะคะ
ใช้ทริป
แม่นอนหรือยังแม่บอกแม่อยากกิน
เที่ยวสนุกคุ้มค่าทุก
อะไรนะหมูกระทะแม่ก็ไปกินหมูกระทะแล้วเรียบร้อย แกมันแกะไม่ได้จริงๆนะเนี่ย แม่ ไม่ไหน เหมือนกันวันนี้ทั้งวันตอนซ้อมใช่ปะเพลงนี้วนอยู่ในหัว ตอนซ้อมช่วยทำชาติเพลงนี้วนอยู่ในหัวแล้วหนูว่าหนูตอนเดินเนี้ยเพลงนี้ก็วนอยู่ในหัวอยู่ เพราะมากเลยค่ะ จริง เพลงแบบติดในหัวเลยจริงๆ ต้องซื้อ YouTube Premium ให้นะ มันแพงอ่ะมึง เรียกชื่อดีนะเหมือนเดิม ใครก็ได้ค่ะช่วยดิฉันทีค่ะดิฉันประสบปัญหาตอนนี้ นอนละ ตอนแรกกำลังจะคิดว่าจะไปเคาะห้องข้างๆจะไปเคาะซาร่าแกะให้ เพลงเข้าชุดประจำชาติจริง ขอ inner เพลงนี้หน่อยอ่ะ นี่ เพลงเพราะมากเลยอ่ะเขินอ่ะไม่เคยมีใครแต่งให้ ไม่เคยมีใครแต่งเพลงให้ พี่สปามอยู่ในไลฟ์ พี่สปามค่ะมาแกะผมให้หน่อยนะ ตอบคำถามได้ดีมากขอบคุณนะคะ กระพริบตาให้ดูหน่อยค่ะ ดองหน้าเดิมดองผมเลยว่าไม่ไหวใช่ไหม ตีหนึ่งแล้วฉันแกะผมไม่เสร็จ ให้เพื่อนแกะถึงมันเสร็จแล้วเนี่ยหมดแล้ว ชอบมากเลยอ่ะเพลง มีนามบวชหรือลูกคืออะไร พรุ่งนี้แข่งอะไรครับพรุ่งนี้ไม่มีนะคะพรุ่งนี้ best seller เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพรุ่งนี้ซ้อมอย่างเดียว best seller วันที่21นะทุกคน ความผมชีมาละ กรุณาอย่าแคปตอนนี้นะคะช่วยเอาออกจากหัวหน่อย รอก่อนนะคะแกะผมก่อนทุกคน เขินจังอะมันแกะผมนี้รู้ความลับหมดเลยอะ ขอ หลบก่อน แอบก่อนความลับจะไม่เปิดเผยนะคะ แกะผมรวมสมบูรณ์ ความลับที่ทุกคนรู้ นี่นะผมลูกเย็น ความลับนางฟ้าถูกต้อง มาค่ะ ใครที่แอบดูอยู่ห้ามแอบดู นายเนียสเกิน ใส่ฟอเกิน ไม่ไหวแล้ว ขอ inner เพลงนี้จึ้งๆหน่อยครับ อยากถ่าย MV เพลงนี้ ทุกคนคิดว่า MV เพลงนี้ควรจะเป็นยังไง เพลงเขาเลือกมากเลยอ่ะ ปากช้ำๆไม่รู้ใช่เมื่อลูกสาวกัดปาก โอเคงั้นขอไปแอบกัน เพลงเพราะมากจริง ทุกคนกดตะกร้า ลบหน้าสิทุกคนจะได้เห็นปากที่โดนต่อยพี่สปาม เพิ่งแกะผมเสร็จเนี่ย แม่ทำผมดีไปเปล่า
S26 Go Pro C3
แม่ทำผมเป๊ะนะคะอวยยศนะคะอวยยศคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปกับมงครับ
ซื้อเลย
ยังไม่ได้มงเลยค่ะ
Kling AI 2.1
เฮ้
turn text images into videos.
ล้างหน้าดีกว่านะ
You just need to go to Kling AI 2.1, enter the content you want, and click Generate to create videos.
ล้างหน้าก่อน
Animation.
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยเพลงนี้เข้ากับตอนที่ออกมาเลย ไม่มีใครต่อยนะ กัดปากตัวเองค่ะ กัดแรงมากด้วยค่ะ ชีรีบกินข้าว ชีรีบเคี้ยว มันก็เลยกัดโดนแบบแรงมาก แค่นั้นแหละ ประมาณ2รอบ รอบแรกไม่แรงหรอก แต่ไอ้รอบสุดท้ายที่รีบๆมากๆอ่ะอันนั้นแรงสุด จนร้องกรี๊ด ร้องกรี๊ดอยู่ในหัวเข้าใจป่ะเพราะมันเจ็บมาก แต่ชีก็ต้องวิ่งไปเพื่อที่จะซ้อมเต้นต่อนะคะ ไม่เป็นไร อดทนไปปะ ต้องอดทนไปไหม มันปกติปะเนี่ย ปั่นวิวอ่ะปั่นวิว ปิดเปลี่ยนเพลงกลับมาเพลงเดิมนะคะของเรา อยากให้พี่วีนาอะไรกระทงเชียงใหม่นะ มางานลอยกระทงเชียงใหม่อุ๊ยอยากไปเหมือนกันค่ะ พร้อมค่ะพร้อมเลย ล้างหน้าก่อนนะ ขอบคุณพี่อ้อมมากเลยนะคะ แต่งเพลงให้แบบ ไม่เคยมีใครแต่งเพลงให้มาก่อนเลยในชีวิตนี้เพลงแรกเลยอะ ซึ้งใจมากเลยอะ เพลงขนลุกมากจริง ไปละนวดหน้าก่อนนะทุกคน ชอบมากล้างจากแบบไอตัวที่เป็นออยใช่ป่ะมันแค่นวดนวดแล้วมันก็ออกแล้วอะ มันประหยัดเวลาในการล้างหน้าคือมัน5 นาทีล้างหน้าเสร็จจริงๆสำหรับคนที่แต่งหน้าหนักอย่างเราทุกวัน ตีหนึ่งคนดูไม่เร็ว ทุกคนค่ะ ไม่รู้คนล้างหน้า กันหรอคะ ทุกคนชื่อเพลงนะวีนาโสภาวิลาวัน ชื่อปังมาก ถ้ามีนามสกุลไทยจะนามสกุลนี้แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ชอบมาก ส่งลูกสาวเข้านอนนี้ พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงพรุ่งนี้ตื่น7 โมงแล้วก็เดี๋ยวมาแต่งหน้าสักแบบ7:30เกือบ8 โมงอะแม่ กองนัดเกือบ10 โมงเลย 9:50พรุ่งนี้แต่งแบบชิวๆเพราะว่าซ้อมอย่างเดียวเลยทั้งวัน ปากช้ำใช่มันเห็นชัดเลยเหรอ ใช่เพราะว่าวีนาไปกัด มันช้ำ ขอเพิ่มลิปก่อนมันจะได้ดูแบบไม่น่ากลัวมากมันจริงๆไม่น่ากลัวขนาดนั้น ปากมันช้ำมาก คือมันช้ำเพราะลูกสาวไปกัดมันอยู่แถวนี้ไง น่ากลัวมากไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตทำไมต้องมาเป็นวันนี้คะ ชิกัดแรงเหมือนโดนต่อยจริงๆเหรอ ไม่มันกินข้าวแล้วมันรีบเกินอ่ะทุกคน เราเป็นคน work up work กับมาหลุดเกินไปเปล่า ใครต่อยก็ไปกินใช่ไหมเดี๋ยวทายาก็ได้แล้วค่ะทุกคน ทายาก็หายละ อันนี้เจ็บไหมไม่เจ็บนะ คือมันช้ำออกมาข้างนอกเลยอะ ทุกคนอย่าตกใจนะ มันแค่ช้ำก็แสดงว่ามันใกล้จะหายแล้ว ประกอบเย็น งดของเผ็ด ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรเผ็ดๆนะคะ ไอเดี๋ยวก็หายจริง อย่าตกใจนะมันไม่เป็นไร งงเหมือนกันนะว่ามันช้ำออกมาข้างนอกได้ด้วยเหรอมันคงกัดแรงมากอะ งดทานไข่ค่ะ จริงเหรอต้องงดทานไข่ด้วยเหรอไม่เกี่ยวมั้งอุ้ยขอบคุณคุณเปปเปอร์ค่ะ สำหรับสติกเกอร์ ประกวดจบทุเรียนหนึ่งรอบถูกต้อง ไม่ถ้าแต่งหน้ามันมองไม่เห็นหรอกทุกคนวันนี้ก็เป็นไงเนี่ยวันนี้ก็เป็น ฟังอีก สวยมากวันนี้ขอบคุณนะคะบอกมาใครต่อย ลายนี้ไม่น่าจะมีใครต่อยนะน่าจะทำตัวเองมากกว่า ด้วยความที่ ไม่เข้าใจว่าซุ่มซ่ามหรืออะไร แต่ตอนเด็กๆเป็นคนซุ่มซ่ามอยู่นะ ที่จะชนนู่นชนนี่ช้ำนู่นช้ำนี่อยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอดมาได้ไงร่างกายไม่ค่อยมีแผลเป็นเท่าไหร่ บอก แต่ละคนคอมเมนต์น่ากลัวมาก มันจะมีผลกับการพูดใช่ไหมแต่วันนี้ก็พูดปกตินะแม่เห็นปะ มันมีนิดนึงไม่ได้มากไม่มากวันนี้พูดปกติเดี๋ยวมันก็หายแล้ว อย่าซีเรียส ใส่ยาบ่อยๆได้เลย งงมาก เดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ คือคนเราจะชอบเป็นอะไรแปลกๆในช่วงเวลาสำคัญเนาะเป็นคนช้ำง่ายใช่ อย่าบอกว่าตอนตอบคำถามเพลงนี้เอามือ ร้องเพลงนี้เอาตอบคำถามถามคำถามปุ๊บร้องเพลงนี้เลย โอเค เสร็จแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ วีนาโดนซ้อมบอกเรากันเลยไม่ได้โดนซ้อมนะคะหน้าตาเหมือนโดนซ้อมมาก คือกัดกินข้าวกัดเข้าไปไง นั่นแหละ สวีทดีครับ3 นาทีเป๊ะไว้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจบเพลงแล้วไปอาบน้ำนอนผิวใสมากเลยช่วงนี้เลิศ ช่วงนี้ผิวใสมากชอบมาก ฟาดเคราะห์จริง จริงฟาดเคราะห์มากฟาดแบบใด ฟาดแบบใดงงมาก รีสตอรี่เยอะๆโอเค ทุกคนคอมเมนต์อะไรน่ากลัวมาก พี่วีจะสระผมไหม เป็นคำถามที่ดีนะคะ กดตะกร้าให้หน่อยเร็ว อุ้ยมีคนกด 2,600 ขอบคุณนะคะปวีนาซิงวีนาวีนาปวีนา ซิง เพลงเพราะมาก สระผมค่ะ โอเคขอสระ อย่าลืมทานวิตามินซีนะ ทานประจำเลยค่ะ อย่าลืมลงรูปในอจเกือบพนมมือ วันนี้สปีชดีมากชอบค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็ส่งกำลังใจทุกคนนะที่เป็นโรคซึมเศร้านะ มีคนใกล้ชิด ก็เคยมีคนใกล้ชิดที่เป็นเหมือนกัน มันเป็นเรื่องของสารในสมองจริงๆนั่นแหละนะคะ ก็ต้องใช้ ผู้เชี่ยวชาญหรือหมอหรือว่ายาช่วยรักษานะ สระผมเท่ากับ challenge จริง เพลงจบทุกคนร่วมสาธุ ตกใจไหม3 ทีนานนะตกใจ ไม่บอกก่อนเลย มีแต่แค่ตอนไปซ้อม blocking เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพูด3 นาทีไม่บอกด้วยว่าจะพูดเรื่องอะไร แล้วก็เลยคิดว่า3 นาทีจะพูดเรื่องอะไร ก็เลยคุยกันกับขิงว่าคนที่จะพูด3 นาทีได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่พูดไปเรื่อย ต้องเป็นคนที่พูดไปเรื่อยได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราคือคนนั้น ที่คนพูดไปเรื่อยได้โดยที่ไม่ต้องจับใจความอะไรมาก เราก็จบให้ดีแค่นั้นแหละ ถูกไหม ตื่นกี่โมงจ๊ะ พรุ่งนี้ตื่นสัก7 โมงนะคะ เดี๋ยว8 โมงอะไรเงี้ยมาไลฟ์ ขี้เกียจอาบน้ำไหมคะ ไม่ขี้เกียจนะคะ วีนาต้องไปร้องเพลงนี้บอสฟัง เจอเลย ตื่นเช้ามากแต่หน้าใส ใช่วีนาก็รู้สึกว่าหน้าใสนะ ทำไมพี่สปาไม่เห็นด้วยล่ะคะ วันนี้ถามพี่สปาว่าหน้าใสไหมพี่สปาบอกไม่ พลังบวกเชิงลบ ทายาด้วยนะลูกได้ค่ะ ทุกคนอันนี้คือเกิดจากการกัดปากของตัวเองนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ว่ากินข้าวรีบกินมาก แล้วก็ ไลฟ์ไปด้วยกำลังจะพูดแล้วก็จะเคี้ยวไปด้วย สมองมันทำงานชนกัน ก็เลยแบบ กัดเข้าไปตรงนี้มันก็เลยช้ำนะคะ <laughs> อย่าตกใจนะคะ
Worried about inconvenient travel?
ขออนุญาตเคลียร์
Too many hotels and can't decide?
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับดิฉันนะ คะ
Don't worry, we'll be your guide.
กัดเมื่อวาน
Open the Trip.com app and tap
คือแผลมันอยู่ข้างในตรงเนี้ย แผลมันอยู่ข้างใน
Personalized selection based on your needs.
นะคะ ไปนอนแล้วนะแม่เพลงจบแล้วนะคะไปนอนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าด้วยนะคะ
Book it easily.
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณรักทุกคนนะคะ เจอกันมา prelim นะ มาเจอกันนะคะ มาดู preliminary กันนะคะ ไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ Good night.